วัน halloween แบบนี้พลาดไม่ได้ที่ทำบ้านผีสิงสุดหลอน ถือโอกาสเปิดธุรกิจใหม่ซะเลย ทุกอย่าง ยี่สิบ บาท ใครเข้าไปเอาไข่ในบ้านผีสิงได้ลุ้นรางวัลสูงสุดไปเลย หนึ่งแสนบาท
เฮ้ยผี มาด้วยกัน ตกใจหมดเลย
พี่โอมเองพี่โอมเองอย่าตกใจ
ผีหัวแดง อ๋อ
เออสวัสดีครับผมวันนี้พี่โอมจะมาทำธุรกิจทุกอย่าง ยี่สิบ บาทกับทุกคนนะครับผมช่วงนี้หาเงินรายได้พิเศษนะครับผมก็เลยมานี่ครับผมนี่
โอ้ยบ้านผีสิงยี่สิบบาท
บ้านผีสิง ยี่สิบบาท
เล่น ยี่สิบ บาทลุ้นเงิน หนึ่งแสนบาทเลยครับผม
โอ้ย
เล่น
ฮะ
เล่นไหมเล่นไหม
เล่นเลยไม่ต้องคิด
เล่นไม่เล่นสิขาเล่นสิขา
ไม่คิดเลย
แต่
แต่อะไรคะ
เล่นรอบละคน ก็จะเจอผีได้ก็มีสามเงื่อนไขก็คือเงียบอยู่คนเดียวแล้วก็มืด
เฮ้ย
สามกฎนี้เจอผีแน่นอนเล่นไหม
คนเดียว เล่นเล่นก็ได้หนึ่ง
อ่ะ
เล่นก็ได้
แสนบาททุกคนหนึ่ง
ไหว้เจ้าที่ก่อนไหว้เจ้าที่ก่อน
ว่ายังไงอ่ะ
สวดบทไหนอ่ะ
อุ้ย
ไม่ใช่กินไง
อ่ะใครจะเล่นก่อน
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ใครว่าจะเล่นก่อนนะเพื่อเงินหนึ่งแสน
คนดูอยากดูพี่โพนี่ก่อน
คือจะให้คนนี้เล่นต้องร้องเพลงนี้ก่อนอาโกวาโกวาจัวเกเซเมนกา
ใช่ แฮป
เขาร้องอย่างนี้เหรอ
โกวาโกชิ พี่อาซึไม่ดาใครด่านะใครด่า
อ่า มามา
สาวบาท
ยี่สิบบาท ในนี้มีของรางวัลอยู่หาให้เจอเชิญฮะ
อ้าวแล้วจะรู้ได้ไงอะก็ไม่บอกแล้วจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือของ
มาบอกด้วย
เราไม่กลัวหรอกพ่อนี่เตรียมอะไรมาไม้กางเขน
เอาไว้แขวนเสื้อ
<laughs> นั่นมัน
ไม้แขวน
ไม้แขวนโอเค
สู้ๆนะโพนี่ โพนี่
ทางนี้อ้าวยังไม่ได้ไป
อ้าวก็บอกว่าทางนู้นไม่ใช่เหรอ
มาจะเข้าแล้วนะทุกคนจะมีหุยแอบน่ากลัว เฮ้ยทุกคนมันมีสายสิญจน์เต็ม เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรจับขา <laughs> สายสิญจน์จับขา เฮ้ยทุกคนเราต้องทำภารกิจเปิดหม้อเฮ้ยสวยเลย <laughs> ทำไมข้างในเงียบจังเลย เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยทางนี้แหละเฮ้ยทางนี้แหละเฮ้ยทางนี้แหละ เฮ้ยมันมี เฮ้ยมันมี ตกใจกุมารทอง สมบัติคืออะไรอ่ะ ไม่เห็นมีคำตอบเลย เนี่ยเหรอไม่รู้ใช่หรือเปล่าก็หยิบไปก่อน เฮ้ยใยแมงมุมอะไรอยู่ข้างในนี่คือสมบัติเหรอทุกคน ให้หาอะไรอะยังไม่รู้เลยเนี่ย อะไรตกใจตัวเอง หุยทางนี้มืดมากฉันมาเลย กบ น่ากลัวชะมัน อะไรอะ อะไรเนี่ย ทุกคน อะไรเข้ามาผิดทางเดี๋ยวข้าจะไปเปิดอันนั้นก่อน อันนี้คืออะไร ไข่ เอาไปสามอัน ฟองเดียว งั้นเอาสีนี้เข้ากับชุดดีว้ายคืออะไร วิกหลุดวิกหลุด พี่ข้าหลุด กลัวแล้วไปทางไหน ฉันไม่อยู่ฉันจะไปแล้ว
ทางออกอยู่ตรงนี้
ไปแล้วไปแล้วทุกคนทุกคนเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวก่อน
คุณหายไปไหน
ใจเย็นๆคุณมีคุณมีสติเข้าไว้คุณ
อย่าดม
ใจเย็นๆ
อย่าฉันเต้นอย่าตื่นเต้นฉันจะเป็นลมเพราะพวกเธอนี่แหละทุกคนใส่วิกให้หน่อย
อ๋อ โอเคเดี๋ยวใส่นี่ใส่วันนี้
ไม่ใช่ นี่ไง
ได้ ได้อะไรบ้าง
สิ่งที่ได้มา
เฮ้ยเดี๋ยว
มีลูกตา
เอามาทำไมอ่ะ
ไม่รู้มาทำไมเห็นเขาวางเต็มไปหมดก็เลยหยิบมา
โอ้ยเอามากิน
คุณได้เงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทอุ้ยคุ้มคุ้มเหรอดูหน้าเขาก่อนดิ อะไรได้จ่ายไปยี่สิบได้ร้อยหนึ่ง
คุณได้รับเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาท
เฮ้ย โอ้ ขอบคุณค่ะ
ผีไทยสู้ๆ
สู้เขานะ
ผีไทยจะไปบอลโลก เฮ้ย เฮ้ย ฉันเห็นหัวแดงนะกลัวว่ะกลัว ไปทางไหนดี อะไรวะ ไม่กล้าไปอ่ะ ไปทางไหนดี ไม่ไปสักทางอ่ะ ก็แค่ผีอะนะปลอดภัย ปลอดภัย ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ ฉันมีอาวุธนะ ฉันมีอาวุธนะอย่าออก ฉันมีอาวุธนะอะไรเนี่ย ฉันเจอแล้วเอากี่ฟองอ่ะ ก็แค่ผีอะนะ ก็มาสิ เตะทีแล้วอย่านะ อย่าจอดฉันนะ ล้มแล้ว ล้มแล้ว เปิดไข่ให้หน่อย
คุณอ่านสิ คุณโชคดีได้รับเงินรางวัล
หนึ่งพันบาท
แต่ไม่ใช่วันนี้เสียใจด้วยนะคะคุณ
คุณได้เงินรางวัลหนึ่งพันบาท
ให้เขาอ่านดิให้เขาอ่านอยู่ไหนวะ
เออเจ้าของแบบว่าเปิดทุกอย่าง ยี่สิบ บาทครั้งแรกเนาะผมน่ากลัวยังเท่าเดิมครับผมแต่ว่าเราจะลดเสียงเดซิเบลการกรีดลงไปอีกนิดนึงเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับผม ก็ถ้าข้างบ้านดูคลิปนี้อยู่ขอโทษด้วยนะครับงั้นก็ครั้งนี้ก็เหมาเมาเลยกันร้อยหนึ่งนะครับเหมาเหมาสองคน
เตรียมมายี่สิบค่ะ
เข้าสองคนแต่จะใส่ยี่สิบเท่าเดิม ก็ รอบนี้จะโหดกว่าเดิม
เฮ้ยซ้ายหรือขวา
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนอุ้ย
ขวาเหรอ
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน เข้าไม่ได้ เฮียเสียง ทำไมผีน่ารัก หาใครหาใคร กลัวไหนผี นี่ใคร
ออกไป มึงออกไป
ผี ไม่ไปหาใครแป๊บ นี่นี่เฮ้ย อย่ารีลูกตาไม่ใช่เจอ เอาไปด้วยเอาไปด้วย เจอแล้วตูมันอยู่ในห้อง ไปนี่ โคตรน่ากลัวเลยว่ะ เฮ้ยศพ เข้าไปไหมเข้าไปไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีมือ มันมีมือมันมีมือ กอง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  เฮ้ย ใครวะ ใครเรียกอะไร คุณตรง คุณตรง
มันทำไมออกมาได้อะ คุณอาป้าคุณดูใครมาคุณอาป้าคุณดูใครมา คุณขโมย
เข้ามาทำไม
เดี๋ยวคุณทิ้งเพื่อน
เอาเข้ามาทำไมทิ้งเพื่อนทุกคน
เพื่อนเธออยู่ไหน ทุกคนที่ปอบแม่สูงออกมา
ตามไป
หายแล้ว เอาออกมาตอนนี้ พี่นะคะไปดู
คุณออกไปจาก
แล้วและที่สำคัญเขาขโมยอะไรนะผ้าอ้อมของเด็กมาด้วย
เดี๋ยว ฉันจะบอกว่าที่คุณเย็นเห็นน่ะ มันคือนี่
อ้าว
มันคือผ้าเช็ดตัว
ทำแบบนี้ได้ยังไง
ดูดิ
ฉันไม่ได้ใส่รองเท้า
เอาคืนไป
เอารองเท้าฉันคืนมา
ดูสิจะได้เงินแสนไหม
เข้าฟรีอีกหนึ่งรอบ ใครอยากจะเป็น
ใครพร้อมมาก
อะไร
ฉัน
ฉันอะไร
ฉันไหนฉัน
ได้เงิน
คุณ
คุณ
ฉันได้เงิน
เดี๋ยวคุณเปิดให้หมดดิแต่ไม่ใช่วันนี้เหมือนกัน
ฉันได้เงินพันบาท วันนี้
รอก่อนรอก่อน
รอวันพรุ่งนี้คุณไปเถอะเผื่อได้เงินรางวัลอีกหนึ่งหมื่นบาทเลยนะ
เออ
กรีดก็กรีดไม่ได้เข้าฟิว
อยากกรีดใจจะขาด
อยากกินก็กินไม่ได้
แต่เก็บไว้ต้องเก็บไว้ในใจ
กรีดแบบเคอร์ฟิว
ไป
งั้น
ไปอีกรอบนึง
เธอก็ไปอีกรอบนึง
เดี๋ยวเราให้เข้าสี่คนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนไปดูจุดที่เยนลี่บอกว่าเยนลี่เจอ
เออ
เขาก็อยากเห็นเหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหน ทุกคนดูนี่
เออ เออเดโด อ้าวจะให้ร้อน
ใครอ่ะ
ไม่ใช่มันเกิดเย็น
มันเกิดใครอ่ะ
เกิดเยลลี่
นี่
อ้าว เขาซึ้งมากเลยนะ
ร้องเลยนะ
โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม
พรขอพร
เป็นลมเป็นลมเลยค่ะเป็นลม เป็นลม
เออ
ลมควัน
รอเล่น ลมควัน
ขอบคุณมากครับผม
เย้ขอบคุณค่ะ วันเกิดพี่โอม
ก็แบบว่า ซี อี โอ อีกแล้ว ซี อี โอ อีกแล้ว
อุ้ย
เกิดวันที่ยี่สิบให้คนละ สองพันนะผม โอ้ ครับผม
ผีปลอมผี
ขอบคุณมากครับผมช่วยงาน
Happy birthday นะคะ
พี่โอมสุขสันต์วันเกิดค่ะ
ครับ
มาช้าแต่มานะคะ ช่วยกันแกล้งเนาะ คนที่แบบแสดงดีที่สุด มารับเออคนที่แสดงดีสุด
อ่ะครับตากล้องครับผมตากล้องครับผม
ครับ อ้าวเขายังไม่ได้นี่
โอเค ตามไปเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามรายการใหม่ของเราก็คือรายการทุกอย่าง ยี่สิบ บาทครับผมเป็นรายการใหม่เลยคือวันนี้เป็น อี พี แรกครับก็คือเราจะมาหาเงินกับทีมงานแต่ว่า อี พี แรกก็แจกไปก่อนเผื่อเอามาเต้นเล่นคลิปหน้าไง
รอบหน้าแมวผีแล้ว
คลิปหน้าน้องๆจะได้กล้าเล่นครับผมก็คือแจกวันเกิดนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณที่อวยพรวันเกิดให้พี่โอมด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ใครที่เกิดเดือนนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ด้วยครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ